ก่อนจะไปดูปากท้องพูดถึงมิจฉาชีพ
ค่ะ
ท่านผู้ชมขออนุญาตเถอะเมื่อวานนี้อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูแม่สอดจากกำลังพลลาดตระเวนตามแนวชายแดนบริเวณบ้านท่าอาจท่าสายลวดที่แม่สอดปรากฏพบพัสดุต้องสงสัยเป็นลังกระดาษแปดลังวางอยู่น้องไบรท์
ก็เลยตรวจสอบค่ะ มันมีตัวอักษร เคแอล
แล้ว
เค ขีด ที หนึ่งศูนย์แปด
อักษรจีนบนลังพอเปิดดู
เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ เหมือนกับเป็นมือถือมือสองอะค่ะ
อืม ยี่ห้อหัวเว่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชม
จำนวน หนึ่งพันหกสิบสอง เครื่อง
<laughs> เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานศุลกากรตำรวจและฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจยึดเพื่อขยายผลสันนิษฐานว่า
โทรศัพท์ทั้งหมดนี้น่าจะส่งไปให้แก๊ง call center ที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ และจนถึงขณะนี้โทรศัพท์ทั้งหมดไม่มีใครมาแสดงตนเป็นเจ้าของนะคะ
นี่ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ชัดเจนส่งไปแบบภารกิจในการหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพนั่นแหละดูเถอะท่านผู้ชมน่าตระหนกตกใจยังไง